สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 นะครับ ก็เป็นช่วง ปลายในส่วนของปีงบประมาณ 2565 นะครับ ก็จะก้าวเข้าสู่ปี 66 แล้ว ในส่วนของข้าราชการช่วงนี้ก็มีการเลี้ยงเกษียณกันเยอะก็มีข้าราชการหลาย ๆ ท่านนะครับที่ ใช้เวลาว่างหลังจากเกษียณแล้วก็มาปลูกมันบ้างมาทำลานบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงสถานการณ์ราคาสินค้าเกษตรโดยภาพรวมทั้งหมดนิดนึงนะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2565 นะปีงบประมาณนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีสินค้าเกษตรบางชนิดที่ราคายังดีอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันหลาย ๆ ชนิดก็ราคาดิ่งลงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ น่าติดตามนะครับ แล้วก็สำหรับ ในส่วนของ FC ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ถ้ามาขายสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นมันหรือปาล์มที่ลานสอลานมันนะครับ ถ้าเจอผมนะครับแล้วก็บอกว่าเป็น FC ก็เดี๋ยวรับของที่ระลึกนะครับ ก็จะลืมนะครับในส่วนของคนที่มาขายมันหรือขายปาล์มที่สอลานมันนะครับ ก็แจ้งได้นะครับ ถ้าเจอผมนะครับ สำหรับวันนี้จะขออัปเดตในส่วนของสถานการณ์สินค้า เกษตรนะครับ ที่เป็นสินค้าหลักของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับต้นปีแล้วปลายปีนี่ราคาเป็นยังไงนะครับ ในช่วงของปลายปีงบประมาณนะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ ไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูข้อมูลที่ได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงาน เศรษฐกิจเพื่อการเกษตรนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ภาพให้เห็นนะครับ ก็คือ ภาพเนี่ยจะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าสินค้าเกษตรชนิดไหนที่ลูกศรชี้ไปทางด้านสีเขียวอ่อน แสดงว่าราคายังดีนะครับ หมายความว่าไฟเขียวนะครับ ราคาดี ในขณะที่มาตรงที่สีเหลืองนะครับ ก็ ราคาเริ่มจะต่ำนะเป็นการแจ้งเตือนราคาเริ่มจะต่ำแล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงมาทางด้านสีแดงนะครับ ลูกศรชี้ลงมาทางด้านสีแดงก็แสดงว่าราคาต่ำนะครับ แสดงว่าต่ำกว่าควรจะเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวแรกนะครับ ซึ่ง ก็ดูจากรูปนะครับ เป็นสินค้าเกษตรตัวแรกที่ประเทศไทยมีการผลิตเยอะนั่นก็คือข้าวนะครับ ข้าวเจ้าความชื้น 15% นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ตันละ 9,290 บาทนะครับ เมื่อทุกท่านดูลูกศรจะเห็นว่า จะใกล้เข้ามาสีแดงแล้วหมายความว่าราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับ ก็คือราคาต่ำลงครับเมื่อเทียบกับ ต้นหรือกลางปีเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่านิดๆ ตอนนี้ราคาลดลงมานะครับ นั่นคือในส่วนของ ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ เป็นข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% นะครับ 1,290 บาทต่อตัน ราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับณปัจจุบัน ต่อไปนะครับสินค้าชนิดที่2นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นพระเอกนิดนึงในปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปีนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าอะไรที่เลี้ยงสัตว์ราคาค่อนข้างจะดีนะครับข้าวโพดหรือมันสำปะหลังนี่นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ดูจากลูกศรยังอยู่ที่สีเขียวอ่อนนะครับแสดงว่าราคาค่อนข้างจะดีนะครับก็คือราคาอยู่ที่ 9.2 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถือว่าราคายังดีอยู่นะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ประเทศไทยเป็น สินค้าเกษตรที่ประเทศไทยปลูกค่อนข้างจะเยอะก็คือในเรื่องของยางพารานะครับยางพารา ในช่วงของต้นปีถึงกลางปีเนี่ยราคา ไล่ไปที่ประมาณ60กว่าบาทนะครับต่อกิโลกรัมนิดๆนะครับนี่คือยางพาราแผ่นดิบชั้น3นะครับแต่ตอนนี้ราคาดิ่งกลับลงมานะครับ ราคาดิ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าท่านผู้ชมดูจากลูกศรจะเห็นว่าจะอยู่ที่สีแดงแล้วนะครับราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 45.48 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นแสดงว่าราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับยางพาราแผ่นดิบชั้น3นะครับเทียบกับประมาณกลางปีขึ้นไปประมาณ61 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแสดงว่าราคาตกลงมานะครับในส่วนของยางพารา ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เกษตรกรหลายๆท่านนะครับค่อนข้างจะกังวลใจนะครับ ก็คือในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันเนี่ยเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมบอกว่าเป็นราคาเป็นปีทองนะครับ แต่เป็นไปได้สักพักนะครับตอนนี้ปาล์มเนี่ยราคาร่วงลงมาครับร่วงลงมาค่อนข้างจะสูงนะครับจากช่วง ต้นปีถึงกลางปีเนี่ยเกือบ10 บาทนะครับ10 ถึง 11 บาทด้วยซ้ำที่ราคาที่โรงงานรับซื้อตอนนี้ร่วงลงมาอยู่ที่ 4.93 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแต่ว่าในส่วนของลูกศรเนี่ยก็ยังเป็นสีค่อนข้างจะไปเอียงไปด้านสีเขียวอ่อนอยู่นิดนึงนะครับนั่นหมายความว่าราคาเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับแต่ที่เกษตรกรชาวสวนปาล์มค่อนข้างจะเป็นกังวลก็คือเนื่องจากว่าปุ๋ยราคาแพงนะปาล์มเป็นพืชที่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะนะเพราะฉะนั้นจะมีต้นทุนตรงนี้เพิ่มทำให้เกษตรกรค่อนข้างจะกังวลในเรื่องนี้นะครับปาล์มราคาลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเกือบเป็นเท่าตัวนะครับจาก8 บาท 10 บาทเหลือประมาณ4 บาท 5 บาทนะครับแล้วก็แนวโน้มยังไม่หยุดนะครับยังมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะครับในส่วนของปาล์มนะปาล์มน้ำมันนะครับ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะครับก็คือมันสำปะหลังนะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปีทองของราคามันสำปะหลังนะครับ สินค้าเกษตรตัวอื่นลดแต่มันสำปะหลังนี่ยังทรงนะครับยังทรงในราคาที่สูงนะครับเมื่อเทียบกับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ มัน 25% นะครับอยู่ที่2บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาเฉลี่ยที่รับซื้อหน้าลานนะครับในส่วนของ มันสำปะหลัง 25 กิโลกรัมซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดีนะครับในส่วนของมันสำปะหลังนะครับ สรุปภาพรวมของสินค้าเกษตรนะครับก็คือมีหลายๆตัวที่ราคาตกค่อนข้างจะใจหายนะอย่างเช่นยางพาราเนี่ยจาก 61 บาทนะครับยางพาราดิบ แผ่นชั้น3นะครับจากช่วงกลางปี 61 บาท ตอนนี้มา 40 บาทกว่านะครับราคาค่อนข้างจะตกสูง ในขณะเดียวกันตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าห่วงนะครับก็คือในเรื่องของปาล์มน้ำมันนะครับจากช่วงกลางปีนะครับช่วงที่อินโดนีเซียระงับการส่งออกเนี่ยไต่ขึ้นไปถึง 10-11 บาทต่อกิโลกรัมนะครับตอนนี้ราคาลงมาที่ราคารับซื้อหน้าโรงงานนะครับลงมาที่ประมาณ 4 บาทกว่าต่อกิโลกรัมนะครับตกลงมา เกินครึ่งหนึ่งนะครับนั่นคือในส่วนของยางพารากับปาล์มแล้วก็ข้าวนะครับเนี่ยฤดูกาลข้าวกำลังจะออกปลายปีเนี่ยช่วงใกล้แล้วข้าวก็ราคาย่อลงมานะครับต่ำนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต่ำแต่มีสินค้าอยู่2ชนิดนะครับมีสินค้าทางเกษตรอยู่2ชนิดซึ่ง เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าสินค้า2ชนิดเนี่ย ใช้ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นหลักได้ด้วยนะครับนอกจากจะใช้ในทางอื่นนะก็คือมันสำปะหลังกับข้าวโพด ก็ยังถือว่าราคาค่อนข้างจะดีนะครับราคาสูงนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับ ก็เป็นบทสรุปนะครับของสินค้าเกษตรนะครับอัปเดตก่อนที่จะสิ้นปีงบประมาณ 2565 ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับก็ เป็นสิ่งที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นช่อง YouTube รายการดีๆเกี่ยวกับการเกษตรเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ต้องการจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผมหรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก็ขออนุญาตเป็นในช่วงวันหยุดนะครับหรือไม่ก็ เป็นช่วงหลังเวลาเลิกงานนะครับที่เบอร์โทร 0813350831 ครับ ขอบคุณครับ